สวัสดีครับอยู่กับผม โอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับวันนี้เราก็ เอ่อ จะย้ายรถไถนะครับผมนะครับไปบ่อใหม่ครับผม นะครับ เอ่อเมื่อเมื่อคืนนี้ผมก็นอนอยู่บ้านเสียตินนะครับเนี่ยไม่ได้ไปนอนบ่อกับเขานะครับ นะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่เรื่องคนฟูครับอยู่นี่ครับ ไปเพื่อนๆเราไปย้ายรถไถขึ้นหกล้อดีกว่าครับผม นี่ครับภารกิจเราจะเอารถไถขึ้นหกล้อแล้วครับผมนะครับ โดยเล็กจวดครับผม นี่ครับ เล็กจวดกำลังเอาขึ้นนะครับเนี่ย
พออีกนิดนึงอีกนิดนึงทีเดียว พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันไม่งับ
ไม่งับเลยเล็กไป งับเปล่าวะ งับอยู่นะมั้ง
ไม่งับ
ติดอะไรวะติดขี้ดินนี่วะ
ลงเบาๆแล้วพี่จะได้วิ่งมาเนี่ย ได้ตังค์แล้วบ่
ฮะ ครับปากของแก้วไม่งับนะครับ เล็กจวด
เอาลงหน่อย
ลงแบบ slow motion ครับ
หมดแล้ว
เอาแล้วก็ทีไปนั่นนะครับ
ยกขึ้น
เรียบร้อยครับภารกิจเรา
ยก
อะไรนะ
ยกมาท้าย
เอ๊ โอเคครับ ขึ้นก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ นะครับก็จะเตรียมตัวออกเดินทางครับ ไม่รู้ไปกันที่ไหนก็ติดตามรอชมคลิปต่อไปกับผมนะครับผม
คลิปนี้เขาจบเป็น
ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ สวัสดีครับ